สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าส้มจะมาทำลาบคั่วนะคะ ลาบเหนือเนาะ ลาบหมี่หมูนะคะ หรือใครจะเรียกยังไงก็แล้วแต่เนาะ วันนี้พอดีได้ผักมาเยอะค่ะ ป้าส้มใช้ทำลาบนี้ป้าส้มใช้สันคอนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ลาบดิบเนาะ เราลาบสุก ลาบหมี่นะคะ เราเรียกว่าลาบหมี่ ลาบคั่วค่ะ สันคอหมู ไส้อ่อน แล้วก็ตับนะคะ ดูผักจิ้มของป้าส้มนะคะ มีสะเดาด้วยไหม เดี๋ยวจะลวกสะเดานะคะ ผักสลัดค่ะ ซื้อนะไม่ได้ปลูกนะคะเนี่ย <laughs> ทุกอย่างในนี้ซื้อหมดเลยนะคะ พอดีไปตลาดมานะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำนะคะ อุ้ยลืมแนะนำ <laughs> นี่ อันนี้พริกลาบสูตรของป้าส้มเองนะ ป้าส้มทำทำแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็แพ็คใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ ไม่ใช่ใส่ช่องธรรมดานะ ใส่ช่องแช่แข็งไว้อะพริกลาบเหนือนะคะ เวลาเราออกมาใช้มากินมันก็ยังหอมเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะ ลาบหมี่นะคะ ลาบเหนือนะ เสร็จแล้วก็จะใส่เครื่องในนี้ลงไปต้มนะคะ ในน้ำต้มนี้ใส่ตะไคร้ใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ เราจะต้มก่อนค่ะ นะคะ ตอนนี้ป้าส้มก็สับเนื้อหมูนะคะป้าส้มจะไม่ใส่เลือดเนาะ เพราะว่า เวลาเราคั่วออกมาแล้วมันดำป้าส้มจะไม่ไม่ไม่ทานเลือด <laughs> ทำขนมจีนน้ำเงี้ยวป้าส้มก็ไม่กินเลือดค่ะนะคะ เวลาทำลาบแต่แต่ถ้าสูตรของคนเหนือจริงๆเขาจะใส่เลือดลาบลงไปกับเนื้อด้วยนะคะ เออกับหมูด้วยนะ แต่ว่าป้าส้มไม่ใส่ค่ะ แล้วก็มีไส้ต้มตับต้มนะคะป้าส้มจะปรุงดิบก่อนค่ะ ก่อนที่จะเอาไปคั่วอีกทีนะคะ ขออภัยค่ะ ขยับเร็วไปหน่อย นี่ก็คือเครื่องปรุงก่อนที่เราจะปรุงนะคะ นี่พริกลาบนะคะป้าส้มกะด้วยสายตานะ ก็คือประมาณนี้ค่ะ เราจะปรุงอ่อนๆไว้ก่อนนะคะ มีผงปรุงรสผงนัวนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ง่ายๆค่ะ แค่นี้ในพริกลาบนี้มันมีเกลือแล้วนะคะ แล้วก็หอมหอมซอยเนี่ยป้าส้มจะมีสะระแหน่แล้วก็ ผักอะไรนะ ผักไผ่สะระแหน่นะคะ ต้นหอมผักชีแล้วก็หอมแดงซอยค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการปรุงลาบหมี่นี่เราต้อง เออก็นี่เลย ลาบหมี่นี่เราต้องมีหอมไว้ก่อนนะคะ ทุกอย่างเราจะเราเราจะเจียวหอมให้หอมนะเครื่องต้องหอมนะคะ เราจะเราจะทอดหอมแดงให้หอมก่อนแล้วก็จะทอดกระเทียมนะคะทอดหอมทอดกระเทียมแล้วนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็จะเอาเครื่องในที่เราต้มไว้อะมาทอดให้กรอบไว้โรยหน้าตอนทำลาบลาบคั่วนะคะลาบหมู อันนี้ป้าส้มบอกละเอียดเลยนะคะเดี๋ยวต้องทอดทอดเครื่องในนี้ให้กรอบก่อนนะคะให้เหลือง ตอนนี้เครื่องในก็กรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักพักไว้ค่ะน้ำมันนี่เราจะไม่ทิ้งนะคะน้ำมันนี่เราจะก็จะมาคั่วลาบต่อนะคะเพื่อนๆ ก็จะมาปรุงลาบค่ะเดี๋ยวป้าเอาพริกเอาอะไรโรยลงไปเลย พริกลาบของป้าส้มเองนะคะ เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปก่อน ผงปรุงรสนะคะกับผงนัวค่ะแล้วก็ น้ำปลาค่ะ โอเค ป้าส้มจะใช้มือขยำเลยนะคะ จะขยำกับมือค่ะ ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะคะถ้าไม่ถ้าเราไม่ยำกับมือมันจะไม่ไม่เข้าเนื้อค่ะ นะคะ ก่อนที่เราจะไปคั่วนะคะใส่พริกลาบแล้วก็ยำยำนะคะ คนที่เขากินดิบเขาก็กินได้เลยนะคะแต่มันสีลาบของป้าส้มจะสี สดใสหน่อยนะคะ <laughs> เพราะป้าส้มไม่กินเลือดค่ะ ค่ะเสร็จแล้วป้ามาหยิบนี่ให้หน่อยป้า เอาแต่หอมนี้นะหอมนะเอาแต่ส่วนนี้ไป ทีนี้ก็จะใส่ผักไผ่หอมด่วนลงไปยำก่อนที่เราจะลาบไปคั่วนะคะแต่ต้นหอมผักชีจะโรยทีหลังค่ะโรยตอนคั่วเสร็จเนาะ โอเค ป้าส้มจะยังไม่ชิมนะเพราะว่าเดี๋ยวคั่วเสร็จก่อนถึงจะมาชิมทีหลังแต่ป้าส้มคิดว่าน่าจะอร่อยแล้วค่ะเพราะว่าเราเคยทำมานานแล้วเนาะ เรากะด้วยสายตาถูกแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็จะเอาลาบมาคั่วนะคะโอเคปลาคั่วหมดเลย นะคะ นี่ก็คือคือลาบคั่วเหนือนะคะ กินกับผักสด เราจะคั่วให้สุกนะคะ คั่วเลย คั่วจนกว่าเนื้อจะสุกนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คั่วมาสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ คั่วให้แห้งนะคะ ให้หมูสุกค่ะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ แต่รับรองอร่อยค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะป้า ได้ที่ละเออ ตอนนี้เราก็พร้อมจะเสิร์ฟนะคะ แต่ก่อนเสิร์ฟเนี่ย เราจะใส่เครื่องในทอดค่ะ นี่ โรยหน้าลงไปคลุกนะคะ เครื่องในทอดแล้วก็ หอมขาวหอมแดงทอดค่ะ ที่เราทอดไว้นะคะ ใส่ลงไปหมดเลย พริกทอดใส่ลงไปเลย เพราะว่าถ้าเผื่อคนเขาชอบเผ็ดก็ จะได้อร่อยนะคะ เราก็จะคลุกอีกรอบค่ะ เนี่ยค่ะ ลาบ ลาบคั่วเหนือนะคะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ เสร็จเราก็จะโรยด้วยต้นหอมผักชีหั่นค่ะ ให้ป้าโชว์นะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูป้าส้มจัดจานกันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ลาบคั่ว ลาบหมี่ ลาบเหนือนะคะ แล้วแต่ใครจะเรียกเนาะ ป้าส้มชอบมากเลยค่ะ ลาบคั่วหมูนะคะ ลาบหมี่หมู เป็นอาหารพื้นถิ่นทางภาคเหนือค่ะ ใช้พริกลาบเหนือนะคะ เพื่อนๆลองทำตามดูนะคะ เดี๋ยวป้าส้มจะสอนวิธีทำน้ำพริกลาบอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆได้ไปเที่ยวทางภาคเหนือก็ซื้อมาติดตู้เย็นไว้นะคะ ใส่ช่องฟิตไว้ เราเอามาทำยำทำลาบอร่อยมากค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันนะคะป้าส้มหิวข้าวแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ลืมบอกไปว่าป้าส้มมีผักสะเดาลวกด้วย แล้วก็กับข้าวเหนียวด้วย